เรื่องสั้น อนุภาคเงา แดดยามบ่ายส่องลอดกิ่งไม้ลงมาบนสนามหญ้า ต้นกล้ากำลังตักดินใส่กระถางเล็กๆ ข้างพ่ออย่างตั้งใจ มือเล็กๆของเขาเปื้อนดินไปหมด แต่ก็ยังยิ้มกว้าง พ่อพ่อ ทำไมเราต้องใส่ดินดื้อๆให้ต้นไม้ด้วยครับ เด็กน้อยถามพลางใช้จอบจิ๋วขุดดินเพิ่ม พ่อหัวเราะเบาๆ แล้วเอื้อมมือตบไหล่ลูกชาย ก็เหมือนเวลาเราจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไงลูก ต้องมีพื้นฐานที่ดี พื้นฐานที่ดีช่วยส่งเสริมให้เราสามารถมีความคิดที่กว้างไกลได้ เหมือนนักฟิสิกส์คนหนึ่งที่ชื่อดิเรก หรือพอลดิแรก ต้นกล้าเงยหน้าขึ้นทันที ใครเหรอครับ พ่อหยุดรดน้ำต้นกล้าแล้วเริ่มเล่า ดิเรกเป็นนักฟิสิกส์ที่เก่งมากๆ เขาเงียบขรึมไม่ค่อยพูดกับใคร แต่เวลาคิดเรื่องวิทยาศาสตร์ เขามีความคิดที่กว้างไกล สามารถมองทะลุไปได้ไกลกว่าคนอื่นๆ เขาพยายามหาคำตอบว่า เวลาสิ่งเล็กๆ อย่างอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่เร็วเกือบเท่าแสง มันจะยังทำงานตามกฎฟิสิกส์แบบเดิมๆ อยู่หรือเปล่า เด็กชายพยักหน้าหงึกๆ แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความสนใจ แล้วดิเรกก็สร้างสมการขึ้นมา โดยเอาทฤษฎีสัมพันธภาพเข้ามาช่วยคำนวณในทฤษฎีควอนตัม ต่อมาเรียกว่าสมการของดิเรก พ่อใช้นิ้ววาดเส้นลงบนดินชื้นๆ สมการนี้ไม่เพียงบอกการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเท่านั้น แต่มันยังทำนายว่าต้องมีเงาสะท้อนของมันด้วย อนุภาคอีกชนิดที่เหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นประจุที่ตรงข้าม เหมือนด้านมืดกับด้านสว่างหรอครับพ่อ ต้นกล้าถามตาโต พ่อยิ้มกว้าง ใช่เลยลูก เหมือนด้านมืดกับด้านสว่าง เหมือนหยินกับหยาง แล้วเขาพบจริงๆไหมครับ ว่ามีอนุภาคแบบนั้น ตอนแรกแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจ เขาใช้เวลาในการคิดทบทวนตั้ง2 ปี กว่าจะนำเสนองานวิจัยชิ้นนี้ออกไป พอเสนอไปแล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่เชื่อ คิดว่าเป็นแค่กลเกมคณิตศาสตร์ แต่ไม่กี่ปีต่อมา มีนักวิทยาศาสตร์อีกคน ชื่อแอนเดอร์สัน เขาทำการทดลองเจอจริงๆ เจออนุภาคที่ชื่อว่าโพซิตรอน มันคือฝาแฝดตรงข้ามของอิเล็กตรอนนั่นเอง ต้นกล้าขมวดคิ้ว งานยิ่งใหญ่แบบนี้ พวกเขาได้รางวัลอะไรไหมครับ พ่อพยักหน้า แน่นอนลูก ดีแรกได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปีคศ 1933 ร่วมกับไฮเซนเบิร์ก จากผลงานที่ทำให้เรารู้จักโลกควอนตัมลึกซึ้งขึ้นมาก และแอนเดอร์สัน คนทำการทดลองก็ได้รับรางวัลโนเบลในปี 1936 จากการค้นพบอนุภาคโพซิตรอน ต้นกล้าทำตาโตอีกครั้ง ว้าว งั้นในโลกก็มีของที่เป็นคู่ตรงข้ามอยู่จริง ๆ เหมือนดินกับน้ำที่ช่วยกันให้ต้นไม้โตใช่ไหมครับ พ่อหัวเราะชอบใจ อาจจะไม่ตรงมากนัก แต่ก็พอจะอนุโลมได้นะ ฟิสิกส์กับการปลูกต้นไม้ก็ไม่ต่างกันนักหรอก ทุกอย่างต้องมีส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกัน ถึงจะทำให้เกิดโลกที่สมบูรณ์ได้ เด็กน้อยมองต้นอ่อนที่เพิ่งปลูกลงไป แล้วกระซิบเบาๆเหมือนสัญญากับมันว่า โตขึ้นนะ เราจะดูแลกันเหมือนอนุภาคกับปฏิอนุภาคเลย พ่อรีบเสริมขึ้นว่า ไม่ใช่ลูก คิดแบบนั้นไม่ได้หรอก อนุภาคกับปฏิอนุภาคอยู่ใกล้กันไม่ได้หรอกลูก เพราะจากสมการของดิเรกได้บอกเราว่า แม้ทุกอนุภาคจะมีปฏิอนุภาคของมันเองเสมอ อย่างอิเล็กตรอนก็จะมีโพซิตรอนเป็นคู่ตรงข้าม และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อนุภาคกับปฏิอนุภาคมาพบกัน พวกมันจะทำลายกันเอง เกิดการปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา เหมือนการระเบิดเล็กๆ ที่เปลี่ยนมาเป็นพลังงานตามสมการของไอน์สไตน์นั่นแหละ พ่อหยุดนิดหนึ่งก่อนจะยิ้มแล้วพูดต่อ ลองนึกถึงฉากหนึ่งในภาพยนตร์ดาวินชีโค้ดสิ ที่เขาพูดถึงการเก็บปฏิสสารไว้ในเครื่องเร่งอนุภาค แล้วบอกว่าถ้ามันรั่วออกมาเพียงนิดเดียว ก็สามารถทำลายทั้งเมืองได้ นั่นแหละ คือพลังงานที่มาจากการเจอกันของอนุภาคกับปฏิอนุภาคจริง ๆ ต้นกล้าพูดออกมาอย่างตกใจ แบบนี้น่ากลัวจริง ๆ เลยนะครับพ่อ พ่อรีบพูดเสริมต่อว่า ไม่น่ากลัวหรอกลูก ในโลกที่ซับซ้อนที่มีทั้งโลกของอนุภาคจริง และโลกคู่ขนานที่มีเป็นของปฏิอนุภาคนั้น มีโอกาสได้เจอกันน้อยมากๆ พ่อมองลูกด้วยสายตาอบอุ่น ดวงตาเต็มไปด้วยความหวัง ราวกับว่าในโลกที่ซับซ้อนด้วยสมการและทฤษฎีฟิสิกส์ จะยังคงมีความรัก ความอบอุ่น และความเข้าใจคอยโอบอุ้มไปพร้อมกัน พร้อมให้เกิดพลังงานแห่งความอบอุ่นเล็กๆ ที่เชื่อมโยงโลกของฟิสิกส์เข้ากับโลกของหัวใจอย่างกลมกลืน